สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน เรื่องงานอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เกิดสภาวะของการหยุดชะงัก เกิดข้อผิดพลาด ที่ทำให้องค์กรหรืองานของคุณไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรค่ะ แต่เหมือนตัวคุณเองก็รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น รู้ถึงสาเหตุ และก็วิธีการแก้ปัญหานี้นะคะ ก็ขอให้คุณแก้ปัญหาด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งเหมือนตัวคุณเองและหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกัน อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดความขัดแย้งทางความคิด มีบางอย่างที่ยึดคุณไว้ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจ ขอให้คุณปลดล็อกความรู้สึกนี้นะคะ หันหน้าปรับความเข้าใจกัน เชื่อว่าบรรยากาศในการทำงานจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ และงานของคุณหรือธุรกิจของคุณก็จะเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้สถานการณ์ทางการเงิน อาจจะดูนิ่งๆทรงๆ อาจจะต้องประคับประคอง ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง สถานการณ์ถึงจะดีขึ้น หรือไม่อีกมุมหนึ่งก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ เพราะเราอาจจะเสียเงินไปในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวเราเอง หรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ สถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักทีเดียวนะคะ คู่ไหนที่ยังปกติกันอยู่ ก็ต้องระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ สาเหตุอาจจะมาจากเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ที่ชอบขุดคุย หาเรื่องทะเลาะกันค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่แล้ว อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ นิสัยเดิมๆ อาจจะแก้ไขไม่ได้ทันทีนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าอดทนให้มากๆ ให้ความเมตตาและให้อภัยกันนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่โสดต่อไปก่อนค่ะ อาจจะยังไม่เจอใครที่ถูกใจ หรือถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินใจนะคะ ให้คุยกันไปยาวๆก่อนค่ะ เรื่องสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความเครียด ความวิตกกังวล ซึ่งมันอาจจะส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าให้พักเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อน เพราะมีโอกาสเข้าเนื้อสูงค่ะ